ข้อมูลไม่หายครับ ไฟต่อให้ไฟไหม้น้ำท่วมข้อมูลจะไม่หายด้วยเทคนิค การฝังไฟล์ใน Notion นะครับอ่ะมากันแล้วนะครับ สวัสดี ชาว SoulRiwit ทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ Notion อี พี สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นซีรีส์นะครับ อธิบายการใช้ Notion เลยนะครับ เนาะ นะฮะอ่ะสวัสดีทุกคนนะ ฟิลขออนุญาตแชร์ไป Facebook ส่วนตัวนิดนึงนะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว ใครที่ดูไลฟ์สดนะครับกำลังทานข้าวเที่ยงด้วยกินดูไลฟ์สดไปด้วยก็ อ่าอย่าลืมนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับนะ อ่ะเหมือนกันครับวันนี้เรามากันแบบ ช่วงเวลาอันตกใจนะครับช่วงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวไปแชร์ไปเพจสักครู่หนึ่งเอ้ยแชร์ไป อ่า โปรไฟล์ ส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ วันนี้เราเข้าสู่รายการกันเลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ เพื่อนหลาย ๆ ท่านเนี่ย ชอบมาดูย้อนหลังกันนะฮะนะเราก็ได้เลยนะตามสะดวกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวนะ พร้อมถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้า อี พี ที่สามกันเลยครับกับ Notion นะครับการฝังไฟล์ต่างๆเนาะต่อจาก อี พี ที่สองครับหลังจากเราอธิบายเรื่อง อ่า Basic Block อันนี้ก็จะเป็น Basic Block ที่ Advanced มากขึ้นในการฝังไฟล์ต่างๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ขอต้อนรับเข้าสู่ SoulRiwit Podcast นะครับ Podcast ที่ชวนทุกคนนะครับมาสร้างแบรนด์ในโลกออนไลน์ในแบบ Build Brand as a Creator นะครับพบกับฟิลศิลวิทย์นะครับในนี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับเป็น Notion The Series นะครับอธิบายการใช้ Notion ตั้งแต่ ฟักไข่ยันกระทั่งใช้งานแบบมืออาชีพเลยนะครับ <coughs> เนาะ <coughs> นะฮะก็หัวข้อในวันนี้ของเราจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของว่า น้ำท่วมไฟไหม้นะครับข้อมูลไม่หายด้วยการ ฝังภาพฝังไฟล์นะครับใน Notion นะครับ เนาะก็จะมาต่อยอดครับจาก สอง อี พี ที่ผ่านมาที่เราอธิบายการใช้งาน Notion เริ่มต้นไปแล้ว อธิบาย Basic Block ต่างๆว่าในหน้ากระดาษเนี่ยเราสามารถ เพิ่มข้อมูลกดข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับ อี พี นี้เราก็จะมาอธิบายว่าแล้วเวลาเราฝากไฟล์ ใน Notion อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ส่วนตัวก็ชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องปวดหัวในการมาหาไฟล์นะครับสำหรับใครที่ต้องใช้การจัดการไฟล์ต่างๆในชีวิต จริงๆฟิวเชื่อว่าเป็นทุกคนแหละนะครับ ใครที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเอาจริงชีวิตเรามันจะมีการเก็บข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้ว เอาจริงตั้งแต่สมัยเรียนแล้วใช่ปะเก็บ ใบ certificate ในรูปแบบดิจิตอลเนาะเก็บใบนู่นใบนี่เก็บการตรวจสุขภาพประจำปีเก็บผลการสอบที่เขาอาจจะส่งมาในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย แล้วบางทีเราไปเก็บในไดรฟ์เก็บในเมลบางทีมันหายบางทีหาไม่เจอแล้วเราจะเขียนแปะเขียนอธิบายเพื่อให้เราจำข้อมูลได้อย่างเงี้ยมันมันทำยากๆเนาะ แต่ถ้าเป็น Notion แล้วทุกอย่างจะสามารถทำได้ง่ายหมดเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ไปดูกันนะนี่คือ อี พี ที่สามนะครับอ่านะฮะ เนาะ อี พี ที่สามเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าแบบนี้ เราต่อจากยอดเนาะคือเรื่องของ Basic Block นะครับ Basic Block คืออะไรใครไม่รู้จัก Basic Block ก็ ให้ไปฟัง อี พี ที่สองก็คือพิมพ์ว่า Notion ศูนย์สอง แล้วก็ SoulRiwit เนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นมาใน นะในทุกๆช่องทางเลยนะครับ เนาะเราก็อธิบายเรื่องของแบบการพิมพ์เทคต่างๆไปแล้วนะ ตัวเล็กตัวใหญ่เอาแบบ bullet อะไรอย่างเงี้ยไปแล้วเนาะอ่ะ อี พี นี้เราจะมาอธิบายเรื่องของ media กันบ้างเนาะการฝังไฟล์ฝัง media ต่างๆนะครับ ฝังแบบอ่ามันมันฝังยังไงได้บ้างนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับ อันแรกเลยนะครับอ่ะซูมนิดหนึ่งปุ๊บนี่นะฮะ เห็นไหมถ้าเราไปที่ media เนาะใคร อ่าไม่เจอเนี่ยให้กด slash ก็ได้หรือกดเครื่องหมายบวกเนี่ยสมมติเวลาเราพื้นที่เปล่าๆเนาะเรากดเครื่องหมายบวกปุ๊บเขาจะมีขึ้นมาเป็นเหมือนเมนูให้เลือกใช่ไหมนะครับ เราก็กดที่ media ใช่ป่ะ อ่าไม่ใช่ media เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาจะมีโซนของ media ใช่ป่ะ สังเกตว่าของ Notion อ่ะ นะครับเวลาเรา เราจะเขียนเรื่องราวลงบนบล็อกเนี่ย media เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มลงไปได้เช่นอ่ะอย่างยกตัวอย่าง image ถ้าเรากด เราก็สามารถที่จะ attach หรือฝังภาพลงไปได้ในในตัวบล็อก ในพื้นที่ว่างๆของ Notion นะครับ เนาะ อ่ะก็อันนี้ก็ basic อยู่แล้วก็อัปโหลดภาพเนี่ยก็กดอัปโหลดนะเราอัปโหลดภาพไปลงไปอ่ะฟิลยกตัวอย่างอ่ะอัปโหลดภาพ สมมุตินะเห็นไหม เนี่ยอันนี้ฟิลอัปโหลดตัว artwork ของ SoulRiwit ใช่ป่ะแบบเนี้ย แล้วเราสามารถ ย่อขยายมันได้ด้วย เห็นไหมฮะ เนี่ยมันถ้าเราใช้ในคอมเนาะถ้าในโทรศัพท์อาจจะย่อขยายยากหน่อยจริงๆในโทรศัพท์นี่ บางฟังก์ชันก็ทำไม่ได้นะครับ เนาะ แต่ว่าถ้าในคอมเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะเห็นไหมเราสามารถย่อขยายก็ได้นะครับอ่าเนาะหรือเราจะ เนี่ยเราย่อขยายแล้วเราจัดเรียงตรงนี้มันจะมีเมนูตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้เห็นนิดนึงเนี่ยมันจะมีมันจะมีเราจะใส่คอมเมนต์ในในภาพก็ได้อ่าสมมติเราใส่คอมเมนต์พิมพ์มาว่าคอมเมนต์นะฮะเห็นไหม เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้นะว่าภาพเนี้ยแบบเราเราอยากจะแปะ detail เพื่อให้ คนที่เราแชร์ไปอ่ะเขาเข้ามาเห็นคอมเมนต์โดยที่มันไม่ได้ไปแบบฝังอยู่บนบนบล็อกของ Notion ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยเราก็มาคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆก็เข้ามากด อ่า Resolve รับการแก้ไขแล้ว หรือจะใส่ กดอะไรอะถูกใจอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ อืม เนาะ หรือจะเป็นการจัดภาพให้อยู่ซ้าย กลางนะครับ ขวาแบบนี้ก็ย่อมได้เช่นกันนะครับ เนาะ หรือจะเป็นอะไรครับ อันนี้การใส่แคปชั่น แคปชั่นคือคำอธิบายใต้ภาพเดี๋ยวฟิวย่อภาพมานิดนึง นะครับ อ่ะให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยอ่ะให้อยู่ซ้ายสุดแล้วกันอ่ะ นะครับ แล้วเราใส่แคปชั่นก็คือมันก็จะมีแคปชั่นสมมติฟิวเขียนว่า photo นะ photo หนึ่งนี่นะครับ artwork สมมตินะฮะ artwork SoulRiwit นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นการใส่ตัว แคปชั่นใต้ภาพ โดยที่ต่อให้เราย้ายภาพไปที่อื่น แคปชั่นตัวนี้มันจะติดภาพไปด้วยสมมติฟิวย้ายไปข้างล่างสมมติเห็นไหม สมมติเราเราย้ายภาพไป เห็นไหมฮะ ตัวแคปชั่นนี้ก็จะเป็นเหมือนการอธิบายว่าภาพเนี้ย เรามีอะไรที่ต้องอธิบายที่เป็นความสำคัญบ้างเนาะอันนี้คือการฝังภาพเนาะ กลับไปที่เดิมก่อน นะฮะหรือจะเป็นการดาวน์โหลดภาพก็ได้ ในที่นี้เนี่ยคือใครบอกว่า เออชีวิตมันยุ่งเหยิงมาก แล้วก็ อยากจะเก็บทุกอย่างทั้งไดอารี่ทั้งข้อมูล everything ในชีวิตฉันเก็บไว้ใน ในหน้ากระดาษหน้าเดียวทำได้ไหมทำได้ครับ เราสามารถที่จะเอาไฟล์รูปภาพอะไฟล์วิดีโอยัดไว้ในนี้ได้เลย แต่ถ้าใครใช้แบบเป็น freemium ก็คือใช้ Notion แบบฟรีเนี่ยนะก็มีข้อจำกัดก็คือมันไม่ให้เกิน ห้า เอ็ม บี นะครับแต่ฟิลไม่แน่ใจนะ ห้า เอ็ม บี นี่คือทั้งหมด ห้า เอ็ม บี หรือว่า ไฟล์และขนาดไม่เกิน ห้า เอ็ม บี อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะเพราะว่ามาอันนี้เราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น แต่จำได้ว่ามันมันใส่ได้ถ้าเก็บเป็นข้อถ้าแบบฟรีอ่ะมันก็ใส่ภาพได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าใส่ภาพคลิปภาพคลิปเยอะๆก็แนะนำซื้อแบบ advance ขึ้นมาหน่อยแต่จ่ายเดือนละสักร้อยสองร้อยแต่คุณใช้เต็มที่ไปเลยมันก็โอเคนะฮะ เนาะอ่ะ หรือใครบอกว่าเอ้ยอ่ะเดี๋ยวลบไปก่อนเอาใหม่ ไปที่ image นะ slash แล้วก็เลือกมาเป็น image เราบอกว่าเฮ้ยเราเราเราไม่เราไม่อยาก อัปโหลดภาพจากในคอมอ่ะเราไปเอาลิงก์มาเลยได้ไหมได้ครับ เราก็สามารถไปเอาลิงก์จาก ใน Google อะไรมาได้เลยเอาไฟล์มาแปะไว้ได้เลยอ่ะฟิวเอาลิงก์มาให้ดูนะครับอ่ะ สมมุติอ่ะฟิวหา Google ว่า dog สมมุตินะเป็นภาพน้องหมาแล้วกันนะฮะอ่ะน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้ อ่าสมมุตินะ แบบนี้นะแล้วฟิวก็ copy link สมมติฟิวบอกว่าเฮ้ยภาพเนี้ยเราอยากจะเอามาคือขี้เกียจมันโหลดลงคอมแล้วเอาจากคอมใส่ Notion ไม่ต้องครับ copy link เลยครับ เรา copy link address ครับปุ๊บ นะเราก็เราก็กลับไปที่ Notion ครับ แล้วก็เอาลิงก์มาแปะ แล้วก็ embed embed นะฮะ image เห็นไหมฮะ อ่าภาพน้องหมาก็จะมาเลยอ้าวอันนี้เป็น อ๋อ เออวิดีโอก็มาเหมือนกัน เจ๋งมากนะ คือแปลว่าเราก็สามารถที่จะแบบ เอาลิงก์อ่ะมา embed ลงในพื้นที่บล็อกของเราได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาดาวน์โหลด อ่าอันนี้ก็จะประหยัดเวลาในการบางคนอยากจะเขียนไดอารี่หรือบางคนอยากจะแบบรวบรวมข้อมูลทำงานวิจัย รวบรวมข้อมูลสำหรับทำคอนเทนต์ รวบรวมข้อมูลสำหรับอะไรก็แล้วแต่ เรามาแปะแปะนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับเนาะอ่ะหรืออ่ะมีอะไรอีกนะครับ <coughs> ในส่วนของ Image นะเรามาดูกัน ใครบอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้แหละ ภาพก็ไม่มีขี้เกียจไปหา Notion เขาจะมีลิงก์กับตัว Unsplash Unsplash ก็คือเป็นตัวเว็บไซต์ภาพฟรี เป็นเหมือนกับภาพแบบ royalty free ให้เหมือนเปิดสิทธิ์ Creative Commons ให้ให้เราสามารถใช้ได้ในเชิงทั่วไปเลย รวมรวมถึงเชิงพาณิชย์ก็น่าจะได้เช่นกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะต้องดูนิดนึง แต่ว่าก็พูดง่ายๆว่าใช้แล้วแบบไม่ผิดไม่ผิดลิขสิทธิ์อะนะครับ Unsplash เนี่ยเขาก็จะดึงภาพจาก Unsplash มาสวยๆมากเลยอ่ะสมมติเนี่ยเราอยากได้ภาพดูนนี่เอาแบบดูนก็ได้แบบดูนแบบดูนนี่ทะเลทรายมานะครับอ่ะแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับดูนเลย เป็นแค่น้องอูฐนะฮะเห็นไหมมันก็จะเป็นการเอาดึงภาพจาก Unsplash มาได้เลย แล้วเราก็ย่อก็ได้เนี่ยบางทีเราเราเราอยากจะเขียนบล็อก เอาไว้อ่านเองให้มันสุนทรียภาพเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นนะฮะอ่ะมาดูอีก มี GIF ให้เลือกด้วยนะฮะเนี่ยถ้าเราดูตรง Image ก็จะมี GIF เนี่ยภาพ GIF ต่างๆ ให้เราเลือกได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยเออเนาะก็ได้หมดเลย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับเนาะอ่ะตะกี้เราอธิบายเรื่องของ Image เนาะอ่ะมาดูกันฮะต่อฮะ Image ไปแล้ว หรือถ้า Advanced หน่อย ส่วนตัวที่ใช้ก็คือเวลาเรามีภาพในคอมใช่ป่ะ สมมติฟิวทำ artwork เสร็จนะครับเนื่องจาก SoulRiwit เราเราเรารับดูแลเป็น Digital Agency ให้กับลูกค้าใช่ป่ะ เราเวลาเราเวลาเราจะ proof งานลูกค้าต่างๆเนี่ย เราพอเวลาทีมทำ artwork เสร็จเราก็จะโยนลงไปในบล็อกของ Notion ได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาอัพลงอัพโหลดอะไรลากจากคอมลงไปเลยฮะ เป็นการฝากไฟล์เป็นในตัว แล้วก็ปิดคอมไปได้เลย ไฟล์ก็อยู่บนคลาวด์นะเราก็ไม่ต้องมากลัวครับ น้ำท่วมไฟไหม้อะไรไฟล์ก็ไม่หายไปแล้ว ขอให้อย่าโดนแฮ็กรหัส Notion หรืออย่าลืมรหัส Notion ก็พอนะครับ โอเคอันนี้อธิบายเรื่อง Image ไปก่อนเนาะ อันที่สองคือเว็บ Bookmark นะฮะเว็บ Bookmark ก็คือการที่เราจะแปะลิงก์เอาไว้นะเป็น Bookmark อ่ะยกตัวอย่างเช่นอะไรอ่ะเดี๋ยวฟิลสมมติฟิลเอาสักเว็บหนึ่งนะครับ <coughs> อ่ะสมมติเอาเป็นเว็บอ่ะสมมติ YouTube แล้วกันนะ YouTube Homepage แบบนี้ปุ๊บเราอยากจะฝังเป็น book book bookmark ของ YouTube แล้วก็เอาลิงก์มาใช่ป่ะแล้วก็ฝังได้เลย มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นการแบบว่าการวาง bookmark สวยๆ อยู่บนบล็อกแบบนี้นะ เวลาเราถึงเวลาเราอยากจะต้องการใช้ลิงก์นี้เราก็กดคลิกไปเลย อ่า เขาก็จะเข้าสู่ลิงก์ที่เราแปะไว้นั้นๆนะครับ อ่า นี่คือหน้าที่ของ bookmark นะครับ เนาะ อ่ะ อันต่อไปนะครับ เขาเรียกว่าอะไร แบบวิดีโอกันบ้าง อ่า นะครับ เนาะ ใครตามไม่ทันนะครับ อ่า ก็ค่อยๆ ค่อยๆฟังไปนะฮะ อ่า อันต่อไปคือวิดีโอนะ อ่า วิดีโอมาดูกันฮะ วิดีโอ อ่า มาดูกันครับ อ่า อันต่อไปคือวิดีโอ วิดีโอเนี่ยก็เหมือนกันครับ นะฮะ เราสามารถที่จะลากวิดีโอจากในคอมลงมาได้เลย หรือเราจะไปเอาลิงก์วิดีโอมาฝังก็ได้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เนาะ จริงๆแล้วไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไปกดเปิดก็ได้นะ คือแค่เพียงคุณสมมติไปเอาลิงก์วิดีโอมาฝังอ่ะ มันก็จะขึ้นแหละ แนะนำแล้วว่าเราจะฝังแบบเป็นมุก bookmark หรือยังไงนะครับ อ่ะฟิวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุตินะ อ่ะ เอาแบบของ SoulRiwit ก็ได้นะ แป๊บนึงนะ สมมติ อ่ะ เราเข้าไปที่ Channel ของ SoulRiwit ใช่ป่ะ ปึ๊บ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  ให้ดูกัน เอาวิดีโอมาฝังก่อน อ่ะ สมมุติเราเอาวิดีโออันนี้มา เดี๋ยวฟิว copy link ก่อนปึ๊บ โอเคครับ มาแล้ว ฟิวมีลิงก์ลิงก์หนึ่ง แล้วเราอยากจะฝังเห็นป่ะ อ่ะ แค่เราเอาลิงก์มาแปะบนบล็อกของ Notion เนี่ยนะครับ สังเกตว่า <coughs> มันจะขึ้นมาว่า อ่ะ ขึ้นว่า dismiss dismiss ก็คือ อ๋อ ก็แปะเป็นลิงก์เพียวๆนั่นแหละ แบบนี้ ก็เห็นไหม ก็ไม่มีเกิดขึ้น ก็เป็นลิงก์ แต่เราสามารถกด กดไปต่อได้เลย หรือ เราจะแปะแบบ create เป็น bookmark ก็ได้ อ่า พอคุณกดปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเอาลิงก์ตะกี้ทำเป็น bookmark ให้เรียบร้อยเลย แบบนี้นะครับ หรือยังไงครับ อ่า ฝังอีก หรือจะ create เป็น embed embed ก็ได้ embed ก็คือการ การฝังลิงก์ลงไป บน บนบล็อกเลย แบบนี้ เห็นปะ จะเป็นแบบเห็นภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำได้หลายอย่าง นี่ลองไปเล่นกันดูเนาะ อันนี้ อันนี้ก็คือแค่เอาลิงก์มาฝังเนี่ย ก็ ก็ขึ้นแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาให้เลือกเลยนะครับ ในมือถือก็เหมือนกันนะนะครับ แต่ในมือถือจะดูยากนิดนึงนะครับ อ่ะ ต่อไปนะ อ่า ตะกี้เรื่องวิดีโอกันแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เกิด อ่ะ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น แป๊บนึงนะ อ่ะ ไปกันต่อ ปึ๊บ ต่อไปนะ เป็นเรื่องของ audio เหมือนกันครับ audio เนี่ยเราก็สามารถฝังมาจากไฟล์เสียงต่างๆ มาจากข้างนอกได้เลย หรือเราจะไปเอา copy ไฟล์เสียงแปะลิงก์มาก็ได้ ถ้าเอาง่ายๆก็คือฟิลก็มีอะไรใน มีไฟล์มีเดียอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นเสียงคลิปหรือรูปภาพ ลากลงในบล็อกได้เลยนะครับ ลากขนาดไหนก็คือลากแบบ ลากแบบลากเลยอะ ลากจากในคอมลงมาได้เลยครับ อันนี้ดีมากๆนะ แล้วมันจะอัพขึ้นคลาวด์ของ Amazon ให้นะครับ เนาะ ก็ไม่ ไม่ต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ อืม โค้ดกันบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ คือส่วนตัวฟิลไม่ได้ใช้ แต่ว่าใครที่เป็นสายแบบต้องเขียนโค้ด อ่ะ เขียนพวก Java เขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เขียนอะไรก็สามารถมาเป็นเปิดเป็นพื้นที่เขียนโค้ดได้ แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาช่วยกันเขียนอะไรเงี้ยได้นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างอย่างที่คือปกติจะชอบใช้ชอบ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ถามว่าโค้ดเนี้ยฟิลเอาไปทำอะไรเนาะ ปกติแล้วเวลาเราเขียนคอนเทนต์นะครับ คือด้วยตัว Notion เองอ่ะ การทำงานเขาทำงานแบบเป็นบล็อก เพราะฉะนั้นสมมติฟิลมีข้อมูล อ่ะ สมมตินะ อาจจะไปก๊อป ไปขอขออนุญาตไปไปก๊อปข้อมูลมานิดนึง ไปก๊อปข้อมูลในอะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวนะ สมมติไปก๊อปข้อมูลในเว็บไซต์มาอันหนึ่งแล้วกัน สมมตินะ ปุ๊บ อ่ะ สมมตินะ ฟิลมีข้อมูลแบบนี้ แปะอย่างนี้นะฮะ สมมตินี่เป็นข้อมูลที่เราเราเขียนข้อมูลใช่ป่ะ แล้วเราก็มีการ enter อ่ะ การ enter มันเป็นการขึ้นบล็อกใหม่ใช่ไหมฮะ อ่ะ enter แบบเนี้ย อ่ะ ข้อดีของบล็อกอย่างที่เคยบอกไปแล้วมันย้ายไปย้ายมาได้ เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรให้เป็นตัวใหญ่ เปลี่ยนเป็นตัวเล็ก เปลี่ยนเป็น checklist อะไรได้หมดเลย นี่คือข้อดีของบล็อก แต่ข้อเสียคือสำหรับใครที่ทำคอนเทนต์นะครับ เวลาเราเวลาเราเขียนแคปชั่นบนบล็อก เนี่ย สมมติเรามีอย่างเงี้ย แล้วเราจะ copy เนี่ย เพื่อเอาไปใช้กับกับการลงในโซเชียลครับ เวลาหรือหรือการเอาไปส่งต่อเนี่ย เป็นเพื่อเพื่อเป็นแค่เทคอย่างเดียวเนี่ย เวลาก๊อปไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาก็คือ เนื่องจากว่าตัว Notion เขาจำแบบเป็นบล็อกไป เพราะฉะนั้นเราเวลาเราก๊อปไปเนี่ย มันจะติดความเป็นบล็อกไปด้วย มันอาจจะมีเครื่องหมายอักขระดอกจันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ตามที่เราใช้ใช้มันเนาะ ถ้าเป็นเทคปกติก็ไม่น่ามีปัญหา แต่เวลาเราก๊อปเนี่ย ส่วนใหญ่จะค่อยมันจะมีปัญหาเยอะนะครับ มันจะไปบรรทัดเว้นบรรทัดอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยสวยงาม วิธีการแก้ไขก็คือฟิลก็จะอะไรก็ตามที่เป็นพวกกลุ่มแคปชั่นเนี่ย เราก็จะจะเปิดเป็นพื้นที่โค้ดแบบนี้ คือฟังก์ชันที่เรียกว่าโค้ดเนาะ เราก็เลือกแบบ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็แปะตัวตัวแคปชั่นลงไปแบบนี้ เห็นไหมอันนี้ขนาดฟิลเพิ่งฟิลไปก๊อปมาจากตะเกียมันจะเป็นการเว้นบรรทัดแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะดูแบบบางทีเราเตรียมแคปชั่นเอาไว้แล้วแคปชั่นอาจจะเพี้ยนได้นะครับเนาะอ่ะไว้จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาใครที่เป็นสายครีเอเตอร์แล้วอยากจะทำแคปชั่นเก็บไว้เพื่อก๊อปไปแปะ เวลาเราจะลงโพสต์เวลาจะเอาเอาแคปชั่นไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะทำแคปชั่นล่วงหน้าไว้เนี่ย ก็เขียนแคปชั่นในอันที่เป็นโค้ดแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวตัวตัวเทคของเรามันจะไม่ไม่มันไม่เพี้ยนแล้วกันนะครับ เนี่ยเราก็สามารถใส่อีโมจิได้ เหมือนเวลาเราพิมพ์บนอะไรเดียเหมือนคล้ายๆเหมือนเวลาเราพิมพ์บนบนโซเชียลมีเดียทั่วไปเลยนะครับ เนี่ยก็ใส่เป็นอะไร add ลง add ไลน์อะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วเวลาถึงเวลาเราก็มาก๊อปเปิดในโทรศัพท์ก็ได้ได้หมดนะครับ แล้วเราก็สามารถกดให้มัน wrap wrap code ก็คือกรณีที่เราอยากให้มันแบบ ไม่ได้กว้างเกินเนาะบางทีโสิ่งที่เราพิมพ์มันมัน มันมันไม่ถูกตัดตกใช่ปะให้เรามาเปิด option ตรงนี้ว่า wrap code ด้วยนะครับ มันก็จะ ตัดตกตัวนี้ให้นะครับเนาะอันนี้คือ สอนแบบละเอียดมากเลยนะนะเออนะฮะใส่แคปชั่นก็ได้นะสำหรับตัวโค้ดนะฮะสมมติที่เขียนว่าอันนี้เขียนว่า content สมมตินะ content podcast สมมตินะยกตัวอย่าง ปึ๊บ อ่ะอันนี้ลบไป เห็นไหมครับมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบมีพื้นที่ space ให้เราเห็นชัดเจนว่าอ๋อตรงนี้นะคือ content podcast อย่างเงี้ยครับเราก็มาใส่ ใส่กี่บรรทัดกี่ความยาวเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับมันไม่มีปัญหาละเนี่ยเห็นไหม ถึงเวลาเราก็มาก๊อปเลยเอาจริงปกติเนี่ยคือ dev เขาจะเอาไว้ใช้กันเพราะว่ามันเหมาะสำหรับแบบคนที่เขียนโค้ดทิ้งไว้ใช่ปะแต่กรณีอย่าง ที่มาเจอกับตัวเองก็คือบางทีเราเขียนแคปชั่นแล้วมีปัญหาก็เอาแคปชั่นมาใส่ในเนี้ย copy ก็จะไม่มีปัญหานะครับ อ่ะต่อไปมาดูกัน ต่อไปครับอ่ะ ตะกี้ฝากภาพฝากไฟล์ฝากโค้ดไปแล้วใช่ไหม อ่ะมีอะไรอีกครับมาดูกันเลยนะครับ ตะกี้อ่ะต่อไปก็จะเป็นอ่ะฝากไฟล์กันบ้าง ฝากไฟล์ก็เหมือนเดิม มีไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์อะไรก็แล้วแต่ใส่ไปได้เลยครับ maximum ไฟล์เนี่ยเขาให้ไม่เกินห้าเมก อ่านะครับแปลว่าเราสามารถที่จะฝังลงฝังรูปอะไรก็ขนาดที่มันไม่เกินห้าเมกอะ ยัดไปได้เลยครับในการใช้งาน Notion นะครับเนี่ยก็ embed M ฝากไฟล์แบบเป็นลิงก์ก็ได้ หรือบางทีอ่ะเรามีไฟล์ใน Google ใช่ป่ะ เราเอาเราเอาลิงก์ Google Drive มาแปะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบ แบบ Google Drive ให้ด้วยนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิวยกตัวอย่างแปะให้ดูนะครับ สมมุติเราถ้าเราเข้าใน Google Drive ใช่ป่ะเดี๋ยวฟิวเอาลิงก์ใน Google Drive มาอันหนึ่งนะครับมาแปะให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้ อ่าเอาแบบไหนดีเอาลิงก์อะไรดีป่ะเดี๋ยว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  <coughs> อ่ะสมมติแบบนี้แบบนี้ปึ๊บ ฟิว copy ลิงก์มาอันนึงนะครับ อ่าเป็นไฟล์การที่ไปเรียนมาเนี่ยแหละ สมมติแปะลงไป เห็นไหมถ้าเราแปะลิงก์ Google Drive ลงไป เขาจะถามเลยว่าเอ้ยเราต้องการแบบโชว์ preview ไหม หรือจะเป็นแบบ mention mention ก็คือแบบ ก็จะเป็นแค่เหมือนแบบชื่อไฟล์แล้วก็มีไอคอนแบบนี้น่ารักน่ารักสวยๆหรือจะแปะเป็นลิงก์แบบ ยาวๆเลยก็ได้เลือกได้เลย นะครับแบบนี้นะครับแปะลงไปได้หมดอืมนะฮะ สมมติเราแปะลงไปเห็นไหม ก็สามารถ connect กับ Google Drive ก็ได้นะให้ Notion ของเราเนี่ย connect กับ Google Drive เพื่อให้สามารถดึงข้อมูลอื่นๆได้นะครับ มันก็จะมีความน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเพียงแต่ชื่ออาจจะแปลกๆเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เนาะหรือเราจะ ฝังแบบเป็น preview ธรรมดาก็จะขึ้นเป็น preview แบบนี้เราก็จะรู้แล้วอ๋อตรงนี้คือกดไปเนี่ยจะไป Google Drive ใช่ไหมนะครับอะไรแบบเนี้ยนะอืมโดยประมาณนะครับโอเค ต่อไปมาดูกันนะครับ อ่ะไปแล้วเรื่องไฟล์เรื่องภาพไปหมดแล้วนะครับนะนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Database กันแล้วนะครับ ของ Database เนี่ยอืมจริงๆแล้วเนี่ย Database เนี่ยอันนี้อธิบายก่อนไป อี พี สี่ เนาะจริงๆ Database เนี่ยอยากจะทำเป็น อี พี สี่ ก็คือเป็น Notion ศูนย์สี่ แยกไปนะครับ เพราะว่า Database เนี่ยมันเวลาอธิบายเนี่ยมันจะต้องอธิบายเอ่อทีเดียวแล้วก็อธิบายแบบให้เห็นภาพนิดนึง เพราะบางคนจะงงในการในการสร้าง Database ใน Notion แต่ถ้าใครที่ใช้งานจนจนเซียนแล้วอ่ะคือเราใช้บ่อยๆอ่ะมันจะสนุกมาก เราสามารถเล่นเล่นแร่แปรธาตุกับข้อมูลเราได้ได้ดีมากๆ แล้วก็น้ำอะไรนะน้ำท่วมไฟไหม้ข้อมูลเราก็ไม่หายใช่ป่ะเออเนาะอ่ามาทบทวนกันหน่อยสำหรับ อี พี นี้ครับเมื่อกี้เราอธิบายเรื่องของการฝังภาพเนาะนะครับ Notion เนี่ยนอกจากเราจดข้อมูลนะครับทำ checklist ทำอะไรแล้วเนี่ยมันสามารถฝังภาพนะครับฝังภาพต่างๆ ไปเอาลิงก์ภาพจากเว็บอื่นมาฝังก็ได้แฉลงภาพได้เหมือนกันนะหรือเราจะฝังเว็บไซต์ลงไปเลยก็ได้บนบล็อกของเรานะฝังวิดีโอก็ได้นะครับไปเอาวิดีโอชาวบ้านมาเก็บไว้ บางทีเราไปเราไปเรียน เราไปอาจจะไปฟังพอดแคสต์เราไปฟังคลิปนู่นคลิปนี้เราเฮ้ยเราฟังฟังขนาดนั่งรถแล้วกลัวลืม เราก็เปิดหน้ากระดาษเปล่าของ Notion มาแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราได้ได้ได้รับรู้ตะกี้มาฝังมาเขียนมาฝังมาเขียนไว้ ถึงเวลาเราจะกลับมาทบทวนเนื้อหาเราสามารถทำได้นะครับ หรือเราจะฝังตัว audio ลงไปก็ได้ ใครมีคลิปเสียงใครทำเพลงนะฮะกลัวเพลงหายฝังเก็บไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพไฟล์อันนี้เท่าที่ลองใช้มาเรื่องคุณภาพไฟล์ที่เราฝังเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเวอร์ชัน original เลย คือฝังภาพไปฝังภาพชัดโหลดมาก็ชัดเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เจอปัญหานะ แต่ถ้าใครเจอก็มาพิมพ์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวยังไม่เจอปัญหา มันไม่เหมือน ไลน์ นะ ใครเอาเอาเอาไฟล์ไปเก็บใน ไลน์ เนี่ย เราเอาไฟล์โยนไปใน ไลน์ ไฟล์วิดีโอสมมติ Full เอช ดี เลย ไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยมันจะถูกลด resolution ลงนะครับ แต่ถ้าเราฝังใน Notion แบบนี้นะครับ มันจะไม่ถูกลด resolution นะ ฝัง สิบ เมกโหลดมาก็ สิบ เมกเหมือนเดิมนะครับนะรวมถึงอ่ะฝังโค้ดก็ได้นะครับไอตัวโค้ดที่สำหรับใครเขียนใครเป็นสาย dev เขียนโค้ดใช่ปะหรือใครที่เป็นสาย creator เราต้องการทำแคปชั่นเก็บไว้ การใช้ไอตัวโค้ดเนี่ยแล้วเอาแคปชั่นแปะเอาไว้นู่นนี่นั่น ก็ช่วยให้เรา Copy ไปใช้ได้ง่ายขึ้น และสุดท้ายก็คือการฝังไฟล์ก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ Excel Excel อะไรเงี้ย everything ในชีวิตเท่าที่จะนึกได้อะยัดได้หมดแหละนะครับเขาก็ไปจัดเก็บบนคลาวด์ให้ และความความที่มันเจ๋งก็คือ ถึงวันหนึ่งเราเก็บข้อมูลไว้เยอะๆใช่ปะแล้วเราลืม เราก็มาค้นหาใน Notion ของเราได้ ก็พิมพ์ชื่อไฟล์ไป คือแต่ว่าเราเราฝังไฟล์เราก็ควรจะตั้งตั้งชื่อนิดนึงเนาะ <laughs> มันจะได้หาง่ายใช่ป่ะนะเราก็แบบเราก็มา มามากดค้นหาได้เลยครับ กด search แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ได้เลย อะไรพวกเนี้ย เห็นไหมมันมันมันก็จะขึ้นไฟล์ที่เราฝังเอาไว้ อะไรก็แล้วแต่ข้อมูลที่เราฝังเอาไว้ นี่ก็คือความที่เหตุผลว่าทำไมเออ Notion ถึงน่าใช้ในปีนี้และหลังจากนี้นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามครับ แล้ว อี พี ที่สี่ เราก็จะมาฟังกันว่า แล้วเวลาเราสร้าง Database นะครับอ่า Database เนี่ยเขาบอกว่า Notion เนี่ยมันมี Database นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ แบบ Table View อ่า Database Database แบบเป็นเป็นแผง Database แบบเป็น Board View อ่านะครับ Board View ก็คือแบบเป็นบอร์ดต่างๆ แปะบอร์ด แบ่งคอลัมน์อะไรเงี้ยนะหรือ Gallery อ่าดูเป็นแบบ Gallery View ก็ได้ หรือทำเป็น List View หรือ Calendar แบบเป็นปฏิทินก็ได้ และดูแบบเป็น Timeline ก็ได้ เออ นะครับ เนี่ยมันมีเยอะมากในการดู Database แต่ทิ้งท้ายครับ Database พวกนี้ สมมุติเรามี Database อันเดียวนะ เราสามารถดูวิวได้หลาย ๆ วิวมาก เราสามารถเอาข้อมูลเรามาดูได้แบบหลาย ๆ มิติในการดูข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน Notion อี พี ที่สี่นะนะครับเนาะอ่ะก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่นะครับ สนใจเรื่องนี้ก็ติดตามนะครับ ฝากติดตามพวกเรานะ SoulRiwit ผ่านช่องทางได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Google Podcast YouTube Facebook ไอ จี นะครับ และทุกๆช่องทางที่ทุกคนฟัง podcast นะครับ และสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครก่อนจากกันไปเนาะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่า หลังจากฟัง อี พี นี้แล้วนะครับ อะไรที่คิดว่า เออ เป็นเรื่องใหม่ที่คุณยังไม่เคยรู้นะ พิมพ์ลงมา พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อยละกันนะครับ เนาะ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะครับ สำหรับ Notion The Series นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ